กันว่าพวกเราสาวๆเนี่ยจะได้อะไรกลับบ้านไปทำกินที่บ้านกันนะคะ ตลาดชนเผ่าที่แบบมันมีหลายๆอย่างเลยนะคะรวมๆกัน ของกินเยอะมากเลยอ่ะมีแล้วเนาะเออวุ้ไม้ไผ่ก็มีแล้ว
ขาย
ซื้อผ่าเจ็บใจตลาดกันวันนี้ถนนคนเดินแต่เนี่ย
ชิมเลยค่ะ ชิมเลยค่ะ
เอาเอาจานหนึ่ง
ชิมเลยชิมเลยชิมก่อนก็ได้
โอ้โหใช่เมื่อคืนไปเห็นเขาแบบ อันนี้มันอ่ะ วิอร่อยอ่ะ อันเด็ก
ตลาดอะจ้า
เชื่อไปเป็นโอ้โหพูดได้คำว่าผัดสวยอ่ะ โอ้โห เป็นจะเรื่อง ผัดสวยมาก
อุ้ยคุยยาวมากเลยนะ
อ๋อ
แล้วรถอยู่ไปไหน
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่อง Namfon Khondoi นะคะ วันนี้ค่ะเรามาที่ถนนคนเดินแม่จานในเชียงรายนะคะ ทุกคนเดี๋ยวจะพาไปดูค่ะ ไม่ได้มาเดินตรงนี้นานมากแล้วนะคะ ไปดูบรรยากาศวันนี้กันว่าจะเป็นยังไงกันนะคะ ในวันนี้เราก็มากันหลายๆคนเลย
อะไร
อันนี้
คะ
นักเรียนนะคะเพิ่งเลิกเรียนกลับมา
อ๋อใช่
รีบจับพามาเลยเพราะว่าไม่มีไม่มีคนช่วยถ่ายคลิปกัน แล้วก็พี่สาวนะคะ แล้วก็มีหลานชายไปไหนแล้ว
หลาชัย
นี่หลานชายอีกคนนึง แล้วก็ตากล้องนะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่าพวกเราสาวๆเนี่ยจะได้อะไรกลับบ้านไปทำกินที่บ้านกันนะคะ คนเยอะมากเลยเนาะ
ใช่คนเยอะไม่มีที่จอดเลย
แถวเนี้ย ที่จอดก็หายากมากนี่จะมีทุกวันศุกร์นะคะถนนคนเดิน แล้วก็รถเต็มไปหมด เราต้องมาเช้าๆอ่ะ ไม่แน่ใจว่าเขา เอ่ยอะไรนะ มาขายของหรือว่า
อืม
มาซื้อของอะไรอย่างเงี้ย
ก็น่าจะมีทั้งสอง
ค่ะ
รัวๆกัน
ใช่
ใช่
รัวๆนั่นแหละ
เดี๋ยวไปดูกัน
ซื้อขาย
ว่าเป็นจะไดนะคะ ไม่ได้มาเดินนานมาก แดดก็ร้อนพอดีแหละ หิวก็หิวข้าวด้วยนะตอนเนี้ย <laughs> ไปไปกันเลยค่ะ คนเยอะนะคะ วันนี้ ไม่แน่ใจว่าคนเยอะหรือว่ารถเยอะนะ อันนี้คือระหว่างทางที่เราเข้าไปนะคะ ดูสาวๆ ตอนนี้รู้สึกว่าหิวข้าวเนาะ <laughs> ดูน้ำรถแค่ขอกับเพื่อนเลยมาตีหนูฉันจะ ใช่ ระวังรถนะ เนี่ยค่ะ รถนี่ก็คือจอดแบบสองแถวแบบนี้เลยนะ อู้ทุ
ไม่พอเลย
แบบแบบสุดๆเลยอ่ะวันนี้
ใช่
แดดร้อนมากเลยค่ะ อันนี้ประมาณห้าโมงแล้วนะคะ ห้าโมง ห้าโมงแล้วเพราะว่าหนูต้องมาเดินก่อนเราไม่อยากกลับบ้านแบบค่ำๆอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เลยรีบมาเดินกัน รีบมาเดินกันก่อน ก่อนที่เราจะเข้าบ้านดึกๆอะไรอย่างเนี้ย ไม่อยากกลับบ้านดึกอย่างนี้นะคะ อันนี้เข้าได้หลายทางเลยนะ เราจะเข้ามาทางตรงหน้า เอ่อ หน้าอะไรนะ หน้าอำเภอแม่จันก็ได้ค่ะ แต่ว่าน้องฝนหาที่จอดรถได้ข้างๆแถวนี้ก็เลยเข้ามาแถวนี้ก่อน แดดแรงมาก แดดใจมาก อันนี้ตลาดชนเผ่าที่แบบมันมีหลายๆอย่างเลยนะคะ รวมๆกัน เดี๋ยวไปดู ว่าวันนี้มีอะไรแปลกๆบ้าง ไม่ได้มาเดินนานมาก พอเข้ามาแล้วค่ะ เริ่มมาเดินวันนี้แล้ว นี่จากข้างในเป็นอย่างนี้ โอ้ ของขายเยอะเลยรอบนี้ ของขายเยอะค่ะ อันนี้จะเป็นโซนแบบเสื้อผ้าก่อนนะ โซนเสื้อผ้า โซนของกิน หลากหลายเลยมารวมกัน ไปดูกันกัน
ขึ้นบนแต่ลงด้านล่างหรือว่าขึ้นบ้านด้านบนนะ
ฮะ เราลง เราลองไปลงสุดแล้วก็เรามาขึ้น เออ อย่างนี้ดีกว่า เนี่ยเราขึ้นไปทางนี้ก่อน ใช่ โอ้ เขากินเยอะ
โอ้ย
ว่าแกเขาก็ซื้อเลยไหมล่ะ
ซื้อ อันนี้เท่าไหร่คะ เอานี่
ขนมโค้งบ้านๆ วันนี้ฝากท้อไว้ที่ถนนคนเดินแม่จันเข้ามาแล้วก็คือของกินเยอะมากเลย ไม่ว่าจะเป็นผักเอยอะไรเนี่ย โอ้โหลูกผลไม้ก็มีเยอะมากเลยอะ นี่ สไลด์ยังไม่เอา
จอชิล่า
จอเซมาจ้าเซดูผักอะไรต่างๆก็มีเยอะนะคะ ไม่มีอันนี้แล้วด้วยอะ เยอะเลยอะ เยอะมาก ผลไม้ก็คือก็เยอะมากเลยค่ะ หลายอย่าง รู้เฉยๆมากกว่าซื้อมากกว่าไปไม่อยากกินอ่ะ อันนี้เปรี้ยวไหมคะ จิ้มกินอะไรไงมะกอกอ่ะสดๆอ่ะ ใช่
ไม่ล่ะ
น่าจะสด เข้ามาแป๊บเดียวได้แล้ว เอาอีกรุ่นหนึ่งวะ สองแกน ยี่สิบห้าบาทแม่หนู ใช่ไหม ไป ได้อีกแล้ว
โอ้ขอโทษสิเอาอีกไหม
ไม่เอาแล้ว ยังไม่ได้กินเลยที่บ้านอ่ะ ไม่รอกันเลยอ่ะพวกนี้ ขึ้นไปไวมาก ขอกินเยอะมากเลยอ่ะขอปลาอุ้ยนี่มะกอเออรอบที่แล้วที่พวกเราเอามานี่ เออยังไม่ได้ทำกินเลยลืมเลยอ่ะ เออใช่ลืมไป นี่วุ้นอันนี้ก็มีแล้วเนาะเออวุ้นไม้ไผ่ก็มีแล้ว เอาอะไรไหม
อันนี้รถด่วนหรือเปล่า
ใช่ใช่รถด่วนก็มีแล้วอะ เดี๋ยวดูก่อนว่ามีอะไรที่เรา เว้ยถือจะไปบอกอะไรไปหอหมูกินไหม งาซะแอะเสสนะ
อันนี้ขีดละเจ็ดสิบ อันนี้ร้อยสี่สิบ
เออ
อันนี้สองขีด
อันนี้เอาอันนี้อันนี้มีแค่ถุงเดียวเหรอพี่
มีเยอะอยู่ค่ะ
เอาซอสสองถุงค่ะ มาเป็นปลาทรายแบบใหญ่ๆอ่ะ อันนี้อร่อย เพราะว่าช่วงนี้ไม่ได้ไม่ได้เข้าป่าไงก็เลย อันนี้ ซื้อปลาไปหน่อย ปลาห้วย
สองร้อยแปดสิบค่ะ
ค่ะ อาโลโนเกาชเวนี่เชสงางาตาบุลุกมางาตาบุเจ <laughs> เอ่อเท่าไหร่นะ
ปลาไซ
มาเฮถูเท่าไหร่ละพี่
อันนี้ราคาร้อยสี่สิบค่ะ สองขีด
อ๋อ
อันนี้ถุงละสองขีดค่ะ
อ๋อร้อยสี่สิบบาทถุงนึง
สองร้อยแปดสิบ
ค่ะ <laughs> ไปนี่ชมผ่าธรรมชาติผ่าปลอดสารพิษกันนะนี่คือเขาปลูกเองนะคะ <laughs> ชะอมพี่สาวเอาไหมล่ะ เอากะลา เดี๋ยวกะลา ซื้อผ่าเจ็บใจตลาดกันวันนี้ถนนคนเดินได้สักสองมัดก็ได้อยู่นะเออเดี๋ยวมัดเดียวเพราะว่าเราใส่อันนี้เนาะ ใส่ในปลานะคะดูผักสวยมาก ผักสวยจริงๆ อันนี้
สวยก็สวยก็ไม่ได้ขายค่ะ สวยเฉยๆค่ะ
ได้ขายอยู่นะพี่เดี๋ยวคนก็มาเดินเรื่อยๆอยู่นะ
โอ้ย
<laughs> โอ้อันนี้ผลไม้อ่ะ เออ ใช่อยากกินมากเลยเนี่ย
ชิมเลยค่ะ ชิมเลยค่ะ
เอาเอาจานหนึ่ง
ชิมเลยชิมเลย ชิมก่อนก็ได้
โอ้โหใช่เมื่อคืนไปเห็นเขาแบบ อันนี้มันอ่ะ วิอร่อยอ่ะ
อันนั้นก็สิบบาท
เปรี้ยวมากอืมอร่อยเดี๋ยวรวมนี่ก็ได้พี่รวม
เอามาด้วยกันนะคะ
ใช่มาด้วยกันค่ะ ผลไม้ธรรมชาติอร่อยนะคะเพราะหนูไม่ได้เข้าป่าไง ช่วงนี้ก็เลยซื้อ <laughs> กินแถวๆนี้ก่อนแต่ดอยก็สวย อันนี้ก็สิบบาทใช่ไหมคะ
อันนี้ยี่สิบค่ะ
อ๋ออันนี้ยี่สิบบาท <laughs> โบทุกจะเลือกฝาแบบสวยมากจริงๆตลาดแบบดัดจะเรียกเว้ย
ตลาดอะจ้า
ใช่ตลาดน่าเดินมาก ค่ะ เอาอยู่ เดี๋ยวเธอไม่กลับมาตรงนี้แล้ว ดูไปเลย
你去吧，我怕来了。
เนี่ย
你去吧，怕来。你去吧，有
ก็เชื่อไปเป็น
哎。
อะไร สวยมากพาแบบอุ้ยไม่ได้มานานมากเลยก็เลย โอ้โหพูดได้คำว่าพาสวยอ่ะ โอ้โห เป็นจะเรื่อง ไม่รู้ว่าจะซื้ออะไรเนี่ย เยอะ มีครบทุกอย่างเลยเห็ดก็มีอยู่นะเนี่ย ใช่เห็ดขาวก็มี
อุ้ยผลไม้ป่า
อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อไม่ใช่รูปภาพมาเป็นแบบหนึ่งป่ะ อืม
ไปดอยอุ้ย
แตนไทยแตนดอยก็มีทุกคน เยอะ ล่าซูเอยอะไรเอยก็คือครบหมดเลยนะคะอันนี้ตลาดรวมเลยมาเดินกันได้นะทุกวันศุกร์ค่ะพี่สาวซื้อล่าซูก่อน
เอาเป็นโลโลละโลละร้อยเสาเจ้า
เอาสักยี่สิบบาทนะ
โลเอา ยี่สิบบาทนี่ไง
อ๋อ <laughs> ไม่ไกลเลยก็ เอายี่สิบบาทนี้ก็ได้ ก็ <laughs> ก็จะทำอะไรเขาทำไว้ให้แล้วไง เอาอะไรไหมทุกเราจะทำอะไรกินกันไหม เยอะมากน้ำขึ้นก็มีแล้วปีนี้ เร็วมากเลย โอ้ยผลไม้ป่านี่นี่ก็คือเยอะอะ เร็วจริงๆเนี่ย อันนี้ของธรรมชาติแล้วก็คือหลักๆส่วนใหญ่ก็คือเขาปลูกแล้วก็เอาลงมาขายในเมืองแบบนี้นะคะ ตลาดชนเผ่าเลย ขนมครก น่ากินมากเลยหิวข้าวอ่ะ <laughs> ต้องรอท้องก่อน เพิ่งทำเสร็จสดๆร้อนๆเลยขอบคุณค่ะ จุดนี้อีกคนนึงอยู่ข้างล่างอยู่เลยยังไม่ขึ้นมาเลยเมารถอ่ะหน้าบูดๆอยู่ หน้าบูดๆอยู่เมารถ เว้ยชิมดูหน่อย ชิมแบบสดๆนี่ อืม อร่อยอ่ะ ผักเนี่ย
จะทำยังไงอ่ะ
ก็ผักใส่หมูผักใส่ไข่อะไรประมาณนี้แหละกินได้หมดเลยกินสดๆก็ได้ <laughs> สวยมากเลยผลไม้ป่าก็สวย คือนี่ แตนดอยสวยอะไรอะไรก็แบบ อย่าซื้อไปหมดเลยอ่ะ นาราจะกินอะไรแล้วเป่าปูทุกสวยกว่าเมื่อกี้อีกเนาะ จุดนี้เนี่ยเลยแต่จะสวยมากเลย เออ
อ่ะพี่สุดท้ายมาเลย สกมาสเกมือก็อย่าง
เอามาแต่งแบบว่า
มีอยู่นะไปยี่สิบไม่เป็นไร มีอยู่ไปยี่สิบ
เอาให้พี่สาวจ่ายก่อนก็ได้
ที่เขาดูคลิปน้ำฝนใช่ไหม
อืมค่ะ <laughs> อืมขอบคุณค่ะ
ตอนอะไรนะ
ขอบคุณค่ะ ดูทุกตอนเลยเหรอคะ
ชอบไปจบไอ้ว่าตอนแห่เนี่ย
อ๋อ
แต่ไม่ดูแบบนี้
<laughs> เจอ พี เอฟ ซี น่ารักมาก
ขอบคุณค่ะ
อืมขอบคุณค่ะ
อ่ะเอาพี่ลุงอยู่ตรงนู้นอ่ะ
อืมเป็นไง
อ่ะหนูอยู่ตรงนู้น
อืมเป็นไง
ขอบคุณจ้ะขอบคุณนะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
นี่นี่เนาะดูดูน้ำฝนตลอดเลยเนี่ยเฮ้ยดูจริง
<laughs> ค่ะ
ดูทุกตอนเลย
ว่างๆก็ขึ้นมาเที่ยวนะพี่อยู่ใกล้ๆตรงนี้เองค่ะบน
ตรงไหนตรงไหนที่ที่บอกว่าอยู่ตอนนั้นอะจำได้ว่าบ้านน้ำน้ำฝนบ้าน
อยู่ เริ่มหิวแล้วแต่ละคน กองทัพต้องเดินด้วยด้วยท้อง
เรียงใหม่
อือ เออได้อยู่นะ
เบบี้คอยี่สิบบาทให้โครงการ
ซื้อซื้อไปแล้วก็ไปทำกินแม่ปลาทัวเนาะ
ใช่ค่ะสวยมากเลย
แค่ผักสลัดนี่ขมไหมคะพี่ ผักสลัดขมไหม
ไม่ขมครับ
ไม่ขมใช่ไหมกอเท่าไหร่คะ
กองละยี่สิบ
สามกอห้าสิบได้ไหม
ได้ครับ
เอาสามกอ <laughs> ผักสวยมาก
อุ้ยกล้วยยาวมากเลยนะ
นี่ปลูกในโรงแรมครับ
อ๋อ
ที่โกของมาโอล่า ที่โกยี่สิบอ่ะ
สามกอห้าสิบอืม
ผักชีนี่งาซื้อแล้วเนี่ย
ได้อยู่เอาสามกองก็
ฮะเมื่อกี้เอาผัดเลินด้วยไม่ใช่เหรอ
ผักเลยไม่ได้เอา
ไม่เอาแล้วใช่ไหม
ไม่ได้เอาเอาแค่ผักชี
เอากี่ชิ้น โอ้โห
ชีเดียวใช่ไหม
ห้าชิ้น <laughs> สามแบบเฉยเลยแต่ก็เอาเอาถ้าไข่ห้าชิ้นค่ะพี่
有时间ใจ
ชีสสายง่ายเลยหนูเอาอะไรไหม ขนมอ่ะ ไม่เอาหรอ
แต่ไม่ใจเดี๋ยวเจอร้านก๋วยเตี๋ยว
ไปนะ เออใช่อยากกินแบบนี้เนาะก๋วยเตี๋ยวแบบร้อนๆอ่ะ อันนี้ห้าชิ้น
นี่ห้าชี
ห้าสิบบาทพอดีเป๊ะเนี่ยแบบแบบครับ อันนี้คือมาอยู่ด้วยกันทั้งหมดแล้วนะคะก็คือช่วยๆกันจ่ายกัน อะไรอย่างเนี้ย ซื้อของซื้ออะไรอย่างนี้ก็คือช่วยๆกัน
โอ้
ไป
ดูแต่ละคนเต็มไม้เต็มมือหมดเลย
ใช่นี่ยังไม่ถือยังไม่ถือไหนเลยนะอันนี้แค่ครึ่งหนึ่งฝั่งเนี้ย มาเลย ผักสวยๆอ่ะ <laughs> ซื้อหวยไม่ถูกสักรอบนะ
โรยกับดินนะครับ
อ๋อ
ธรรมชาติเนอะ
เตะหัวเหรอ
ใช่
โรยได้ใส่กระถางแบบนี้ได้
หกสิบหนึ่งร้อยรวมได้จ้ะ
หกสิบ เอาหนึ่งร้อยเอาอันนี้กับอันนี้รวมกันค่ะ
ได้
อะไร
อันนี้ไม่มีเบ็ดตัว
ร้อยยี่สิบค่ะ
อยากกินแบบอันนี้ดองอ่ะ ก็เดี๋ยวรวมกันแล้วชิมดูว่าเป็นยังไง ใช่ รวมดูอ่ะ
เอาพริกไหม
เอาค่ะ สดๆเลยอ่ะ
เนี่ยกระปุนมันไม่มีแบบไปหัวเนาะ
ไปหัวแบบนี้
อันนั้นมันแพงหนูมาขายไม่ได้ มันแพงไม่ใช่มัน
หัวละสี่ร้อยหรือสามร้อย
ถ้าเราเอามาขายแล้วคือแบบคนซื้อเขาใช่ไหม
ค่ะ
ไม่มีคนซื้ออ่ะ
อืม
กี่เดือน
ไม่กับพุ ห้าเดือนแล้วค่ะ
ผู้หญิงผู้ชายจ๊ะ
ผู้หญิงค่ะ
มีลูกสาวแล้วอีกไหนก็เอาลูกสาวร่วมกล้องด้วยเนาะ
ใช่ค่ะรอให้น้องเกิดก่อน
จ้า
ออกมาก่อนตอนนี้ยังอยู่ในท้อง
เดี๋ยวจะรอเลี้ยงออนไลน์เดี๋ยวจะรอช่วยเลี้ยงออนไลน์
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อืม <laughs> ใจคิดว่าดูไม่ออก <laughs> โอ้โหถ้าใส่เสื้อวันนี้นี่ฉันสวยเป็นพิเศษเลยคนมองเยอะมากจริง สวยเป็นพิเศษเลย ฮะ อุ้ยหน่อไม้กับนี่แม่เก๋ๆเก๋ๆเก๋ๆพี่เหรอ
วันละยี่สิบอ่ะ
ฮะ ใช่คือค่ะ อืมเย็นๆชื่นใจมาก ร้อนๆเนี่ยระดับด้วยเย็นๆอร่อย หวานมากเลย อืม หอมมากเลยอ่ะข้าวขาหมู หิวข้าว วันนี้กินเยอะมากเลยอ่ะ กินขนมครกมาแล้วถ้วยหนึ่ง ไปดูข้างในไปดูที่แบบ นั่งกินได้แบบร้านก๋วยเตี๋ยวอะไรอย่างเนี้ย เมื่อกี้เนี่ยจะเป็นโซนแบบผาดอะไรต่างๆนะคะ อุ้ย
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับท่านใดพบเจอนะครับกุญแจยี่ห้อฮอนด้านะครับ
ก็ ใช่ค่ะ เมื่อกี้โซนผลไม้ตอนนี้โซนเสื้อผ้าค่ะอุ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ
มี สัญลักษณ์นะครับพวงกุญแจนะครับ เป็นชินจังจอมแก่นนะครับ ท่านใดพบเจอนะครับ
ช่วยน่ารักจ้ะ
สไตล์นาร่าเนี่ย
กุญแจฮอนด้านะครับกุญแจรถยนต์นะครับกุญแจรถเก๋งนะครับเนาะ
ใช่ อยากได้แบบ
จะมีสัญลักษณ์นะครับรูปชินจังนะครับ
ใหญ่ๆเนี่ย
ถ้าท่านใดพบเจอนะครับของมา นำมาคืนที่นะครับ มาส่งที่กองในการของคนดอยถนนคนดอยนะครับหน้าว่าที่การอำเภอนะครับ
ร้อยห้าสิบบาทเนี่ย อันนี้สวยอยู่นะ ใช่รุ่นเนี้ยสวย
ขอขอบพระคุณครับ
ตัวละร้อยห้าสิบบาทอะ
ผมมาประจำนี่รถที่ผมอยู่นี่ รถผมพัก พ่อมาบ่อยเหรอ แต่ละ
ไปเดิน ส้มผักหมดแล้วสุกแล้วโซนผัก ผลไม้สุกแล้วต่อไปก็คือจะเป็นอาหาร ดูข้างในกันว่าเป็นยังไง จะกินอะไร เขามีเงินอยู่แล้ว อันนี้ประมาณสักห้าหก ไปทำเมี่ยงปลาทูกินอ่ะมันไม่ขมไปไม่มันไม่เค็มใช่ไหมคะพี่
ไม่เค็มครับ พอดีพอดี
อ๋อ เอาน้ำมานะ พอหรือเปล่า มาเจ้า
ยี่สิบห้า จิ้มน้ำพริกกิน
ว้าปูสวยจัง
ปูดำ
ใช่ เขียดน้อยๆอ่ะ ปลาไหลตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
ปลาไหลไหมคะ
เนี่ยเป็นส่วนมากเลย
เขาที่แรก
ไม่เวลาเลย เดี๋ยวซื้อของเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนค่ะ ดูคนถือ เป็นยังไงบ้างคะ
สุดยอดมาก แต่ละคนเต็มไม้เต็มมือเลยค่ะ หนังมาก นู่น ยังมีอีกคนนึง
มาแล้ว พี่สาวตุ้ยตุ้ยตุ้ยเดินมาแล้ว อันนี้คือลงมาทำธุระหลายอย่างนะคะ ก็เลยลงมาทีเดียวนี้จะไปอาหารหมูค่ะ ดูค่ะ ระวังหงนะแต่ละฮะ โอ้โห เยอะมากเลยจริงๆ สารพัดหมด โอ้โห ดูของค่ะทุกคน ของเต็มไปเลย
จริงนะ อ่ะมันนอก
ทั้งหมดเลยอ่ะ นี่เป็นยังไงคะ
ชิมมาพอได้วางของโอ้โหดู
สุดยอด เจ็บมือมากรูมือ
มือชาหมดเลย
ใช่
<laughs> มือชายังดีอยู่ แต่ถ้าใจไม่ชา
ฮะ ใจชาวะ
ใจชา
<laughs> ยังพอทนอยู่ โอ้โห เต็มไปหมดเลยค่ะ เดี๋ยวจะน่ากินกาตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเราแยกก่อนว่าอันไหนที่เรา เออ เราจะกินตรงนี้ แล้วก็อันไหนที่เราจะเอากลับอย่างเนี้ย
นอนเลยได้ไหม
อันนี้แม่ค้าเหรอคะ
ใช่ค่ะ เอาอะไรดีคะ
ใช่ค่ะมีทุกอย่างเลยนะคะ
รับอะไรดีคะ ใช
ซื้อมายี่สิบบาทขายสิบบาทค่ะ
่
โอ้โห แม่ค้าจะขาดทุนไหมเนี่ย ซื้อยี่สิบขายสิบบาท ดู
เนไม่เนกอะไรเนไข่ออกค่ะ
เนี่ยขายออก ดูอยู่คนเดิมค่ะ เต็มไม้เต็มมือ เป็นยังไงคะ
หนักมากเลย
โอ้โห ไปเพื่อเธอไปไปไปตั้งขายรอบหนึ่งได้เลยอะ
ใช่ เดี๋ยวไปขายที่เทิดไทยต่อ
ใช่ เป็นเอาไปขายที่ไทยเลย
ซื้อมามา อะไรนะสิบสิบบาท เดี๋ยวไปขายสิบห้าบาท
เอออันนี้ได้ห้าบาทอยู่อันนี้เอาไม่เอาไม่เอาไม่เอากระไรด้วยนั่นน่ะ
อันนี้เอา เดี๋ยวไปขายสิบห้าบาทต่อ
เดี๋ยวรวมๆกันกับค่าแยกก็โอ้โห ใจตลาด เยอะมาก อันนี้คือขั้นแรกเลยอะ เยอะขนาดนี้
ตัวผัดที่
แต่ที่นี่เนี่ยของจะถูกค่ะ ทุกอย่างมาประมาณสิบบาท
ใช่ทุกอย่างสิบบาทสิบบาทหมดเลย
เออใช่สิบบาท อันนี้ถูกกว่าเทิดไทยอีกนะ
แถวที่ไทยนี่แพงมาก
เทิดไทยนี่จะแพงกว่านี้อีก
ผักชีมาเดียวก็ยี่สิบ
ใช่ อันนี้เดี๋ยวเราเรามาแยกก่อนนะคะ
มาก
มาเติมพลังก่อนขึ้นดอยกันค่ะ นี่เลยนะคะ นั่งกินท้ายรถเลยค่ะ เพราะว่าตอนนี้คือหิวข้าวตั้งแต่เมื่อกี้ตอนเดินแล้ว เป็นไงคะ
แซ่บมาก อร่อยค่ะ
อร่อยไหม ยังไม่ได้ชิมนะคะ
อร่อยมาก ตอนหิวนี่อร่อยทุกอย่างอ่ะ
อืม
ลองชิมดูก่อน
เป็นไงพี่สาว
พักเลย
ไม่อร่อย
เกลือไม่อร่อย
ฮ่า
เกลือไม่อร่อย
เราไม่พอ
เกลือไม่พอเหรอ
ใช่เกลือไม่พอ
นี่เธอต้องชิมอันนี้สดๆอันนี้
อย่าซื้อชิมันยา
ชิมมันดู
แมงกะพรุนไม่คือ
เป็นไงบ้าง อันนี้สดๆนะ
อืม
มีความกรอบอยู่รู้สึกว่ากรอบ
กรอบมาก แต่ไม่ชอบกิน
<laughs>
ไม่ชอบขอดอง
ไม่ได้
เราไม่ชอบขอดอง
เดี๋ยวพวกเราเดี๋ยวขออนุญาตกินข้าวกันก่อนนะคะหิวแล้วตอนเนี้ย
ไม่รู้เขาดูแล้วห้อง
เรากลับมาถึงที่บ้านแล้วนะคะ วันนี้พาไปเดินถนนคนเดินแม่จานเป็นยังไงบ้างคะ บอกเลยว่าเป็นตลาดที่น่าเดินมากๆเลยจะมีทุกวันศุกร์นะคะพี่ๆใครที่อยู่ไกลๆก็จับพิกัดไปได้เลยนะคะ ถนนคนเดินแม่จานนะคะ ตลาดใหญ่แล้วก็ตลาดน่าเดินมาก วันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย